สำหรับเบ็ด legend แค่อันเดียวนะ เบ็ดปลาทั้งหมด 13 ครั้งได้ปลามาประมาณ 103 ตัว รายได้วันละ 700 นี่คือแบบทุนเล่นๆ ในราคากิลที่ตกต่ำที่สุดของเกมในตอนนี้แล้วนะครับ รายได้เดือนละ 21,000 ครับทุกคน นี่เงินเดือนเยอะกว่าเด็กจบป.ตรีใหม่อีกนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นโอกาสพิเศษนะฮะ ใครที่ไม่มีเงินลงทุนสักบาทเดียวนะครับ สามารถมีเบ็ดเป็นของตัวเองได้ เนื้อหาในคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง DYOR ตัดสินใจลงทุนและเล่นด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับมิตรรักนักตกปลาทุกคนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าโคตรบ้งเลยครับคลิปนี้ <laughs> จริงๆก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปไปตั้งนานแล้วอะ แม่งผมลืมว่าผมไม่ได้กดอัดใน OBS โอ้ทุกคน โอ้เอ้ยอะไรวะเนี่ยนะฮะโอ้ยวันนี้ผมจะมาให้ทุกคนดูซะหน่อยครับว่าผมเนี่ย ตกปลามา 5 วันนะครับ ผมได้ปลามาทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็จะขายได้เท่าไหร่นะครับ ตีเป็นเงินรายวันละประมาณเท่าไหร่ โอ้บงเลยอะนะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้จริงๆเมื่อกี้ที่ผมอัดเมื่อกี้มียอดกิลอยู่ที่ 948 นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้คือด้วยความที่งานเยอะนะครับ ผมก็เวลาตกปลาเนี่ยผมก็ไม่ได้จดเลยนะครับ ผมก็เลยตกไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บปลาสะสมไปเรื่อยๆเยอะดีนะครับ จนวันนี้ผมจะมาทำคลิปขายว่าเฮ้ยผมตกมาทั้งหมดเนี่ยกี่วันกี่วันแล้วผมเนี่ยได้เงินมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่า แม่งดันไปกด OBS ผิดครับ ไปกดเป็นไอ้นี่เป็น Start Virtual Camera มันอยู่ใต้กับ Start Recorder เฮียโคตรบงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมให้ดูเมื่อกี้คือยอดที่ผมขายนี่นะ389 นะครับ คือยอดที่มันเหลือจริงๆในเกมนะ อันนี้เมื่อกี้ผมกดพอผมกดขายปลา mythic ไป ปลา mythic อ่ะจริงๆอ่ะผมได้ทั้งเนี่ยกดขายปลา mythic ไป2แถวอ่ะทุกคน ผมเลยได้มาเป็น944นะครับ ก็จริงๆอ่ะผมจะได้ปลา mythic ทั้งหมด16ตัวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าคำนวณกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆตอนแรกผมมีอยู่948กิลนะ ลบกับเนี่ยทุกคนดูเห็นป่ะ ผมทำการเนี่ยลบเรียบร้อยแล้ว <laughs> หารเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้คิดว่าอัดคลิปนะครับ ก็จริงๆแล้วนะฮะเราจะมีอยู่ทั้งหมด948 แล้วก็ผมก็ตกแล้วก็ซ่อมเบ็ดมาเรื่อยๆซ่อมเบ็ดมาเรื่อยๆนะครับผมก็เอามาหักลบ ว่าผมใช้ค่าซ่อมเบ็ดเนี่ยไปทั้งหมด559นะครับซ่อมเบ็ดทั้งหมด ครั้งละ43กิลนะครับ500เนี่ยผมก็จะมาหารว่าหาร43เนี่ยก็เท่ากับว่าผมตกปลาไปทั้งหมดประมาณ13ครั้งตลอดระยะเวลา5วันที่ผ่านมานั่นคือตั้งแต่วันที่13จนถึงวันที่18แต่ก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ตกครบ4ครั้งต่อวันทุกวันนะครับเพราะว่าอันนี้ผมคืนทุนแล้วผมก็มีบางวันที่ตื่นสายบ้างขี้เกียจบ้างบางทีก็ขี้เกียจตื่นมาตกอะไรเงี้ยก็ตีเป็นว่าพอหารออกมาแล้วครับก็อยู่ที่ประมาณ 3.25 นะฮะก็คือ3วันกับอีก1/4แล้วกันประมาณนั้นนะครับผมก็จะมาให้ทุกคนดูว่าปลาเนี่ย ที่ผมตกได้อะ สำหรับเบ็ด legend แค่อันเดียวนะเบ็ด legend คันเดียวนะครับก็คือคันนี้ที่ผมบวก3มานะครับต้องบอกว่าโอ้โหการตีบวกแม่งทรหดมากกับการตีบวก2ขึ้นบวก3ผมเสียไปประมาณ1,000 กว่าบาทอะทุกคนคิดดูนะครับเพราะว่าต้องซื้อกันแตกซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วตีติดยากนะครับเอาแค่บวก3พอแล้วผมก็ตกได้จริงๆปลา mythic อะจะได้ทั้งหมด16ตัวนะครับเมื่อกี้ผมกดเผลอขายไปทั้งหมด2แถวนะครับแล้วก็ปลาในส่วนของปลา Legendary อ่ะทั้งหมด44ตัวครับทุกคนเดี๋ยวผมนับให้ทุกคนดูนะ นี่นะ1 2 3 4 5 20นะ1 2 3 4 5 20เป็น40 44ตัวนะครับแล้วก็ปลา rare เนี่ย1 2 3 4 5 6นะฮะปลา rare ก็คือ24ตัวนะครับแล้วก็ปลา uncommon ทั้งหมด12ตัวแล้วก็ปลา common ทั้งหมด7ตัวนะครับ รวมเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย นะครับการตกปลาทั้งหมด13ครั้งได้ปลามาประมาณ103ตัวนะครับรวมทั้งหมดนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอขายทั้งหมดแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเหลืออยู่389ใช่ไหมทุกคน389ก็คือยอดนี้นะ389ที่ผมขายได้ไปตอนแรกเงินที่มันเหลืออยู่นะ389ลบ944เมื่อกี้ผมขายไปได้555แล้วนะครับสำหรับปลา mythic 2แถวนะ555นะทดไว้ในใจก่อนทดไว้ในใจก่อนว่า555กิวนะครับที่ขายได้เรามาขายกันต่อครับ นะครับขายหมดแล้วครับ ก็ได้มาทั้งหมด 3,296 นะครับสามารถดูราคาแบบง่ายๆได้ที่เว็บ CoinMarketCap แล้ว นะครับตอนนี้1กิวประมาณ 0.64 บาทนะครับถ้าสมมุติว่ายอดที่เราได้ 3,296 นะก็ ทั้งหมด 2,118 18 บาทนะครับเมื่อกี้เราได้ตีไปแล้ว3วันนะครับเราก็เอามาหาร3ก็เท่ากับวันละ700 บาทนะครับทุกคนกับรายได้ที่ผมหาได้ในตอนนี้นะสำหรับเบ็ดคันเดียวนะครับที่ผมคืนทุนแล้วนะครับก็กับการตกปลานี่ขนาดไม่ได้ตกแบบทุกวันวันละ4รอบนะถ้าผมขยันกว่านี้ในระยะว่า5วันที่ผ่านมาผมสามารถตกได้ถ้าเป็น5วัน5วันมันก็จะตก7535ก็จะเป็น 3,500 เลยนะทุกคนโอ้ยเหี้ยนี่รายได้กู รายได้หายไป 2 วันน่ะโอ้ไม่ได้แล้วนะครับ จะชิลไม่ได้แล้วพอตอนแรกชิลว่าแบบคิดว่าคืนทุนแล้วไงก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากกับการที่ต้องตื่นมาตก 4 ครั้งต่อวันอะไรเงี้ยไอ้เชี่ยพอมานั่งคิดว่ารายได้หายไป 1,400 เชี่ยต้องกลับมาขยันเหมือนเดิมแล้วทุกคน วันละ 700 ครับทุกคน นี่ตีแบบราคากิวต่ำต่ำต่ำเตี้ยเลียดินมากเลยนะ 1 กิวเท่ากับ 0.64 บาทนะครับ รายได้วันละ 700 นี่คือแบบทุนเล่นๆในราคากิวที่ตกต่ำที่สุดของเกมในตอนนี้แล้วนะครับ รายได้เดือนละ 21,000 ครับทุกคน นี่เงินเดือนเยอะกว่าเด็กจบป.ตรีใหม่อีกนะครับทุกคนที่ราคาตกต่ำขนาดนี้นะ ต้องบอกว่าเกมมันยังไม่แตกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาเบ็ดถูกมากนะ ทุกคนเบ็ดถูกแบบ หูถูกอ่ะ ถูกจริง แล้วก็ตอนนี้เบ็ดมันราคาคงที่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้มีการอัปเดตมาล่าสุดนะฮะ ก็คือการขายนอกนั่นเองนะครับ ไม่ได้บอกว่าการขายนอกแบบที่ผมรับซื้อหรือว่าผมขายเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด ไม่ผิดนะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตลาดมันคือตลาดเสรีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละเกมว่าเขาจะกำหนดเงื่อนไขยังไงนะครับ ในเกมของ Fishing Town ตอนนี้ก็คือมีอัปเดตใหม่ล่าสุด ก็คือสามารถที่จะ ขายนอกได้ แต่โอนเบ็ดข้างนอกโอนกันเองได้นะครับ แต่จะติด cooldown ทั้งหมด 15 วันนั่นเอง ก็คือง่ายๆแหละ ก็เหมือนบังคับให้เรามาใช้ Marketplace ของเขานั่นเองนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อตรึงราคาครับทุกคน เพราะว่าเวลาขายนอกเนี่ยมันไม่ต้องโดนหักเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องโดนอะไรใช่ไหมแต่ว่าทุกคนก็จะต้องขายในราคาที่มันถูกลงนั่นเองนะครับ แล้วก็เงินมันก็ไม่หมุนเวียนใน tokenomics เท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือการแก้ไขนะครับ เนี่ยเรามาดูเบ็ด common นะทุกคน ไอ้ที่ขึ้นแบนแบบนี้อย่าไปซื้อนะครับ มันแบนนะฮะ มันมีทั้งแบนแบบชั่วคราวแล้วก็แบนถาวรนะฮะ เนี่ยเบ็ด common อยู่ที่ประมาณ 36 ดอลลาร์ครับ ก็ตีไปกลมๆก็ประมาณ1,100นะครับ ตอนนี้ถูกมากเลยนะuncommon ก็อยู่ที่ประมาณ 65 เหรียญตอนนี้คือราคาน่าเข้ามาก65ประมาณ 2,000 2,100นะครับ โดยประมาณราคาประมาณเท่านี้นะครับ เบ็ด rare ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 มันจะไล่อยู่ไปราคาประมาณนั้นเนี่ย เบ็ด rare อยู่ที่ประมาณ 105 ดอลลาร์นะครับ ก็ 3,400นะครับ แล้วก็เบ็ด legend อยู่ที่ประมาณ 11,000นะครับ ก็โอ้ใครที่อยากจะลองเข้ามาตกเล่นๆ ก็ปิด common ตกเล่นๆก็ได้ครับ หรือถ้าใครคิดว่าเซียนเล่น Stardew Valley มาแล้วอยากจะมาหารายได้ ก็แนะนำเบ็ด legend ขึ้นไปนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะฮะให้ทุกคนศึกษากันเอาเองนะครับตอนนี้ข่าวต่างๆที่ผมจะมาอัปเดตเนี่ย ตอนนี้เป็นโอกาสพิเศษนะฮะใครที่ไม่มีเงินลงทุนนะครับ ไม่มีเงินลงทุนสักบาทเดียวนะครับ สามารถมีเบ็ดเป็นของตัวเองได้ แล้วก็สามารถเอามาทำกำไรได้ด้วยนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไปแล้วกับ การทำ AirDrop ของเกม Fishing Town นะครับ มันยังไม่หมดนะฮะหมดเขตวันที่ 25 มกราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับถ้าใครที่อยากได้ AirDrop นะครับ กดลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะ นี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมในตอนนี้นะครับ เวลาผมมี whitelist หรือมี AirDrop อะไร ถ้าผมไม่ได้มาทำคลิปเนี่ย ก็ไปติดตามกันได้ที่กลุ่มสมาคมคนรักเกม NFT Game Fi นะครับ เวลาแบบผมทำคอนเทนต์เร็วๆ หรือผมออกไปข้างนอก ผมก็จะทำด้วยโทรศัพท์ แล้วก็จะเอามาแชร์ในกลุ่มนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมกันด้วยนะครับ กดไปที่ใต้คลิปมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ จะมาเป็นหน้าจอแบบนี้อย่างที่ผมเคยทำไปว่าใครที่มาแล้วแบบเอาลิงก์ reference อย่างเงี้ยแบบที่ทุกคนกดเข้ามาของผมเนี่ยแชร์ไปให้เพื่อนๆทำนะครับเพื่อเก็บคะแนนนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ที่เราจะได้ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เบ็ดนะครับระดับ Common จนถึง Legendary เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ NFT Profile สิ่งที่น่าสนใจคือ NFT Profile เพราะมันยังไม่มีขายนะครับทุกคน NFT Profile ถ้าได้มานี่ราคาน่าจะประมาณหมื่นหรือหมื่น up แน่นอนที่ทุกคนจะสามารถเอาไปขายก็ได้ หรือจะเก็บไปเล่นก็ได้นะครับ เอาไปขายเพื่อแปลงเป็นเงินแล้วค่อยเอามาซื้อเบ็ดก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือโอกาสที่เราจะทำกำไรได้หรือว่าหาเงินลงทุนได้ใน โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้สักบาทเดียวนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมมีกิจกรรมในกลุ่มนี้ครับ ที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะฮะเกี่ยวกับเกมของคนไทยนะครับ Crypterium Fantazy ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ลงทุนเกมนี้นะ ผมแนะนำให้ทำ AirDrop อย่างเดียวเพราะมันฟรี นี่ผมให้ทุกคนดูเลยนะพอผมเปิดกลุ่มนี้นะครับ ผมเวลาผมไปแชร์ที่อื่นเนี่ย ผมก็โดนดราม่าว่าผมเอาพวกลิงก์แชร์ลูกโซ่หรือลิงก์เว็บพนันเนี่ยเอาไปแชร์ ซึ่งผมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับ นี่มันคือการแจก AirDrop นะครับของการแจกเหรียญเกมนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องลงทุนแม้สักบาทเดียว ถ้าเกมมันไม่ได้ rug pull นะครับ ถ้าเกมมันไม่ได้ rug pull นะครับ เราก็ไปทำง่ายๆ เราก็จะได้สิทธิ์ได้เหรียญนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจัดกิจกรรมสำหรับคนที่เข้าร่วมในกลุ่มสมาคมคนรักเกม NFT และ GameFi เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมเป็นกลุ่มของผมเองนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ครับทุกคนมาดู หลังจากที่ผมทำคลิปนั้นไปนะ ปรากฏว่าผมไม่ได้เข้าดู leaderboard เลยนะ ผมแค่ทำคลิปแชร์ออกไปอยากให้ทุกคนเนี่ยอยากกระจายโอกาสให้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยมันแจกเหรียญฟรี100เหรียญเว้ยทุกคนให้ทุกคนมาทำแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ปรากฏว่าผมกลายเป็นอันดับหนึ่งของ leaderboard ตอนนี้นะครับเนี่ยผมขึ้นอันดับหนึ่งนะทุกคนให้ทุกคนดูนะ แล้วก็ทุกคนดูว่าอันดับหนึ่งเนี่ยรางวัลก็คือเราจะได้ทั้งหมด 3,000 C coin ผมก็จะได้ฟรีๆเลย 3,000 C coin บวกกับที่ผมทำตรงนี้ได้ 100 C coin ก็เป็น 3,100 C coin เพราะฉะนั้นผมก็เลยจัดเป็นกิจกรรมในกลุ่มสมาคมที่ผมเปิดเอง ถ้าผมยังอยู่ในอันดับ 1 อยู่นะครับ หมดเขตวันที่ 20 อีก 2 วันเนี่ยผมได้รางวัลทั้งหมด 3,000 C coin ใช่ไหมผมจะมาแจกให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ย500 C coin ฟรีๆเลยนะครับ 5 คนนะครับเดี๋ยวแต่ว่ากติกาการเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวไว้รอจากหลังที่มันหมดเขต แล้วก็ผมรู้ว่าผมได้ชัวร์หรือเปล่านะครับถ้าผมได้ชัวร์ 3,000 C coin อันดับหนึ่งเนี่ยผมจะมาแจกทุกคน 500 C coin นะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ กดลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ลิงก์จะมี 2 อันนะฮะลิงก์ทำ Airdrop Fishing Town กับลิงก์ทำ Airdrop Game Crypterium Fantazy นะครับ ก็ถ้าอยากจะให้ผมอยู่อันดับหนึ่งต่อไปก็นั่นแหละครับ เข้าไปทำที่ลิงก์ผม เข้าไปทำที่ลิงก์ reference ผม อันนี้ไม่ได้หาผลประโยชน์อะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่ามันอยู่ที่หนึ่งอ่ะ มันอยู่ที่หนึ่งถ้าผมได้ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ด้วยแค่นั้นเองนะฮะ ก็ไปทำกันละครับ กับการทำ whitelist หรือการทำ AirDrop ต่างๆ นั่นเองนะฮะ อ่ะนะครับ ในโอกาสหน้านะฮะ ก็ไปกดเข้ากลุ่มกันไว้ ถ้ามันมี whitelist หรือมีอะไรฟรีๆให้มาแบบนี้ ผมก็จะแชร์ลงกลุ่มจะเร็วกว่าที่ผมจะออกมาทำคลิปนะฮะ ถ้าบางทีติดงานติดอะไรก็ไปกดเข้ากลุ่มกันไว้นะฮะ แล้วก็ไปกดติดตามเพจ Crypto Receipt R กันไว้ด้วยนะครับผม อ่ะนะฮะ ถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปนะฮะ ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็เจอกับผมได้ใหม่กับผม NEGIKILEN โอ้ยรีบไปกดเร็ว โอ้ยรีบไปกดเร็ว โอ้ยรีบไปกดเร็ว